ข่าวใหญ่ข่าวโคตรใหญ่คุณ ทาง Epic Tech อ่ะกูไปแล้วไม่เลยทาง Bounty Run นะคุณผู้ชมได้มี 3 step นะย้อน Stampede Bounty Fest นะ สุ่ม Dark Last Bullet นั่นเอง ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ Aun eat นะคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมวันนี้นะอาจจะมาสุ่มกาชานะนั่นก็คือกาชา Step Up นะฮะของดักลาบูเลตนะฮะคุณผู้ชมนี่ตัวละครตัวนี้นะเป็นตัวละครที่เก่งมาก และเพิ่งได้ buff มาด้วยนะคุณผู้ชม โอเคนี่นะโอกาสการเกิดดักลานะฮะก็คือ 1%ก็ยังดีวะเมื่อเทียบกับคนอื่นที่แบบ 0.0042 อะแม่งยังไม่ถึง 1% เลยแม่งเลยโอเคหวังว่าจะได้นะฮะแต่คืออันมีเพชรพอที่จะสุ่มแค่ครั้งเดียวนะคุณผู้ชมไม่อยากจะบอกว่าแบบ ทุ่มไปกับกาชาอะไรมาก่อนหน้านี้นะฮะเอาจริงแม่งเปลอตเปโลก็ไม่ได้เมาโก้ก็ไม่ได้อยากได้แทบก็ไม่ได้ซัมไลแม่งโดนพวกมันกระทืบในแรงอีก อันนั้นก็คือเสียงในใจนะคุณผู้ชมไม่เกี่ยวกับอันนะฮะเป็นแบบ เสียงในใจที่มันอาจจะดังเกินไป นะฮะโอเค โอเคคุณผู้ชมตามธรรมเนียมของเรานะฮะเราจะให้คุณผู้ชมนะฮะสวดมนต์แผ่บุญแผ่กุศลให้อันตั้งแต่ตอนนี้นะคุณผู้ชม <laughs> ว่าไปคือเราจะไปลงแรงก่อนนะคุณผู้ชมลงแรงแบบ ให้มันมีอรรถรสเล็กน้อยถึงเล็กน้อยถึงมากๆนะคุณผู้ชม นั่นแหละนะแล้วก็ค่อยมาสุ่มกาชากันนะคุณผู้ชมโอเคมา แรงของอันนะฮะโอเคก็อยู่ที่ S ลบนะคุณผู้ชม เพิ่งลงและเพิ่งขึ้นมาได้แม่งเอ่ยนะโอเคนะคุณผู้ชมใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกด Subscribe ให้ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะฮะคือช่วงนี้อันไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยแหละขอโทษจริงๆแต่เดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปและจะพยายามตั้งใจทำคลิปตั้งใจอยู่กับคุณผู้ชมให้มากๆนะฮะเต้โบราณสแตนโดราแชนโดราแม่งเอ่ย โอเคเราเป็นสาย defender คนเดียวเหรอวะเฮ้ยไม่มีสาย runner เหรอเฮ้ยใครก็ได้ <laughs> runner ฝั่งเรามีแค่คนเดียวนะโอ้โหแล้วฝั่งศัตรูเยอะมากแม่งเอ่ย ฝั่งศัตรูก็มี runner แค่คนเดียวเหมือนกันโอเคน่าจะเอาอยู่อยู่มั้งนะ มาแล้วนะคุณผู้ชมฝั่งเรานะเปลอสเปโลซาโบนะเซนโงกุแล้วก็ลูฟี่นะคุณผู้ชมฝั่งศัตรูว่าโรเจอร์แน่ๆเลย <laughs> ว่าแล้วแม่งเลยโรเจอร์รอนะฮะแล้วก็ภัยพิบัตินะฮะสีภัยพิบัติแล้วก็ตัวนักรบแชนโดล่านะคุณผู้ชมโอเคมา ล่าสุด คุณผู้ชมไม่รู้คุณผู้ชมได้ดูหรือเปล่าล่าสุดที่เป็นสี่จักรพรรดิอะ แม่งอ่านงงมากคือเคยมี ช่วงที่อ่าน stream คุณผู้ชมช่วงที่อ่าน stream แล้วแบบ ลูกเพจอ่ะนะมาบอกว่าพี่ บากี้อ่ะเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิตอนนั้นยังไม่ได้ติดตามในเรื่องเลย ใช่เหรอน้องอย่ามาแบบอย่ามาตอแหลพี่เธออย่ามาโกหกพี่แม่งใช่ ใช่ได้ยังไงวะ บากี้แม่งแบบลูกรักอาจารย์โอดะอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆคุณ ใช้ skill ไปให้หมดนะโรเจอร์ไม่ต้องมา <laughs> ขอเข้าไปในป้อมแป๊บนึงโอ้โห ตัวเซนโงคุนะฮะไม่อยากจะบอกว่าเข้าไปในป้อมแล้วถึกเป็นกองเดี๋ยววะ โอเคโดนไปโอ้โหมึงมันฮิวได้เธอ ไอ้โรเจอร์แม่งเลยมาโอ้โห my god เจอโดนสักทีนึง อย่างน้อยก็มีผล knockback ไว้อย่างน้อยก็โดน knockback มาโดนอีกสักทีโอ้ my god ไม่คุ้มมาเนี่ยอยู่กับมันนี่ไม่น่าคุ้มคุณผู้ชมแล้วว่าเราไปหลอยป้อมที่อื่นดีกว่าคุณผู้ชมแม่งไม่น่าคุ้มอยู่กับมันเนี่ยเพื่อนดึงไปเพื่อนดึงไปเพื่อนดึงเรียบร้อยนะคุณผู้ชมโอ้โห คุณผู้ชมในกลิ่นทำแม่งทำแม่งอ่ะยังไงก็ไม่รู้อ่ะโอเค ได้เวลากระทืบ กระทืบอีกไหมโอเคตายแล้วนี่หว่าแม่งเอ้ยใช้ skill ไปอย่างศูนย์เปล่าแต่ช่างมาเถอะนะฮะ โอเคมาลูฟี่ยิงไป เราอย่าไปยุ่งกับโรเจอร์โรเจอร์มันโหดเกินนะฮะโอ้เพื่อนเก่งมากซาโบเก่งจัดประหลัดบอก โดนอ้ายอย่าเพิ่งมาโอ้โหคุณโอ้ my god แป๊บนึงนะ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  โดนสักทีหนึ่งไหม <coughs> ขอโทษด้วยรอพอดีเราโจมตีไกเวอร์นะเรียบร้อย ฆ่าได้คนหนึ่งตรงนี้ใครเนี่ยโอ้โรเจอร์ what ตีเข้าอยู่นี่ว่ามา โรเจอร์โด เฮ้ยเราจะฆ่ามันได้อยู่แล้วว่า ไม่เงยเราจะฆ่ามันตะกี้มันเราจะฆ่ามันได้จริงๆนะคุณผู้ชมนี่โดนไหม มันล้มปะ แม่งไม่โดนใครเลยโอ้ my god skill ศูนย์เปล่าวะเนี่ยโอเคโอ้ โหเบาแต่ก็โหดนะ มานี่นักรบแชนโดล่า ต้องได้เวลาขิดละมั้งต้องได้เวลาโอ๊ยแม่เอ๋ย โอเคมา2 ต่อ 1ก็ได้มา นี่แน่ โอเค บัฟอ้าวโรเจอร์ตายแล้วโอเคมา นักรบนักรบนักรบแชนโดล่าใช่ปะ นักรบแชนโดล่าใช่ปะ ต้องโดน โดนไปอีกแป๊บนะโอ้ my god โดนรอไปอันนี้ไปแล้วอะตายเงียบๆเลย รอมันได้ item โหดไปอะคุณผู้ชมฮะแต่ชนะว่ะเฮ้ย ชนะได้ไงวะ <laughs> ลูฟี่มิสเตอร์เฮียเขา ยืนนะฮะยืนแทงได้โอเคมากๆนะแต่ก็โอเคชนะไปนะเลิศนะฮะเลิศจะไม่มี โอเคเรียบร้อยคุณผู้ชมเฮ้ย ถ้าเราชนะอย่างนี้แสดงว่าในการสุ่มกาชา นะคุณ ต้องปังปิรุเย่แน่ๆเลย มาคุณผู้ชมเราจะต้องทำการสุ่มแล้วแหละแต่ก่อนที่เราจะทำการสุ่ม เรามาทำพิธีกรรมกันก่อนไหม ไม่ <laughs> พิธีกรรมเฮียอะไรพี่อ่านเนี่ยฮะไม่รู้เหมือนกันจ้าไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมคืออ่านอ่ะมีประวัติสุ่มไม่ดีกับกาชาเกมนี้มากๆเลยกาชาเกมนี้แม่งสู้ชีวิตมากเอาจริงไม่ใช่แค่กาชานะการเก็บเพชรการฟาร์มของเกมนี้ก็แม่งโคตรสู้ชีวิตเลยเธอจริงโอเคเพราะฉะนั้น <laughs> ดักลาสบูเลต ของง่ายๆแต่จริงๆแล้วการได้ดักลาสบูเลตมันมี3ช่องทางนะคุณผู้ชม มีช่องทางนี้นะฮะมีช่องทางนี้แล้วก็ช่องทางนี้นะฮะมีกาชาปกติกาชา step up แล้วก็กาชาตั๋ว SP นะคุณผู้ชม ก็ถ้าเป็นกาชาตั๋ว SP ก็คือโอกาสได้ดักลาสคือ 100% แต่คือการจะได้ตั๋ว SP ได้ก็คือต้องมาที่3 step แล้วก็เนี่ย ต้องสุ่มให้ครบ3 step ถึงจะได้ SP 1 อัน คุณ แล้วเงินกูเยอะมากมั้งอยากได้จริงๆอ่ะเพราะว่าตัวดักลาสอ่ะมันไม่ได้เปิดให้สุ่มได้บ่อยๆคุณผู้ชม มันต้องมีกิจกรรมอ่ะเพราะฉะนั้น ขอนะจ๊ะ GM กูไหว้แหละสาธุอนุโมทนาบุญให้ฉันด้วยไปแล้ว What เกิดข้อผิดพลาดกรุณา ฮะ คืออะไรคือเขายังไม่ได้ อ๋อโอเค <laughs> กูงงเลยแม่งเลย ว้า เฮ้ย หีบทองโอ้โห ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชม อันนี้อ่านไม่รู้จริงๆว่าแบบถ้าสมมติเป็นหีบอย่างนี้กับธงสีนี้เราจะได้ตัวละครสีดาวหรือเปล่าเราจะได้ดักลานหรือเปล่านะฮะแต่ก็ ไม่รู้อ่ะ <laughs> เรื่อยๆแล้วกันเนาะคุณเนาะคุณเนาะคุณ ใครวะไม่ได้ มาไหมยัง เฮ้ยคุณผู้ชม โอเค กี่ตัวแล้ววะคุณผู้ชมผ่านไปกี่ตัวแล้ววะไม่ได้นับอ่ะ ไม่ได้นับอ่ะโอ้ my god โอ้ เฮ้ยจะหมดหรือยังเนี่ยจะหมดหรือยังเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เอาเกลือทั้งมหาสมุทรมาไว้ที่ฉันคนเดียว กู งอนเกมนี้แม่งเลย <laughs> กาชาสู้ชีวิตนะฮะโอเคคุณผู้ชมเอาเป็นว่า เดี๋ยวไปหาเพชรใหม่ก็ได้ปะแม่งเลยโอเคคุณผู้ชมเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า